สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักสองโพยนะสองโพยหลักแล้วก็เดี๋ยวเทียบกับโพยอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะ โพยหลักของเรานะครับวันนี้ก็คือเน้นเป็นทางที่คู่โต๊ดบนละกันคู่โต๊ดบนนะครับก็คือให้เป็นสองแปดสองเก้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวแอดมินดูก่อนว่า อันไหนเป็นของจริงหรือยังนะวันนี้พยายาม แต่ว่าโพยเนี้ยน่าน่าจะจริงมากที่สุดแล้วนะครับในบรรดาโพยทั้งหมดนะครับผมอ่าครับผมก็ สองแปดสองเก้าเลขสวยไหมก็สวยมากเหมือนกันนะครับเพราะงวดก่อนนะมันออกเป็นหนึ่งแปดเนาะงวดนี้จะเป็นสองแปดมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับมันก็แบบก็ได้นะก็ไปต่อได้นะครับผมแล้วว่าสองเก้าน่าสนใจเหมือนกันนะ อ่าแล้วก็อ่าเราดูของแอดส้มด้วยเลยละกันนะครับแอดส้มให้ หกห้าแปดนะครับห้าแปดหนึ่งห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งห้านะครับแล้วก็เป็นศูนย์หกแปดนะครับแล้วก็เจ็ดสองเก้าอ่ะอย่างนี้สองเก้านี่มีตรงนี้นะสองเก้านี่ชนกันอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะ ถ้าถ้าดูภาพรวมก็คือแอสส้มนี่ก็แม่นเหมือนกันนะคือเวลาเข้าเข้าสามตัวเลยนะครับเข้าสามตัวเลยเหมือนกันนะครับผมทำให้แบบประมาทได้ไหมไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้นะของแอสส้มนะครับผมอ่ะ คู่โต๊ดบนคู่บนตอนที่คุยกันไปแล้วนะครับมันก็จะโยงไปชนกับของของซื้อหวยยังโยมซื้อหวยยังโยมนะครับผม อืมณตอนนี้ที่มินเห็นนะ น่าจะไปทางเดียวกันกับซื้อหวยยังโยมนะครับก็คือสองแปดสองเก้านะครับน่าสนใจนะ อืม อันนี้ก็คือภาพรวมของคู่โต๊ดบนนะครับแต่ว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมีออกมาอีกนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ว่าก็คิดว่าณณปัจจุบันตอนเนี้ยตอนนี้นะ น่าจะเป็นเลขที่ ที่นิ่งนิ่งแล้วแหละพอสมควรนะครับผมนะครับใครที่ชอบคู่โต๊ดบนก็เลือกกันได้เลยเพราะว่า แม่นอะแม่นเหมือนกันก็คือเข้าอยู่เข้าเรื่อยๆเข้าตลอดนะครับผมถ้าซื้อหวยยังโยมกับคู่โต๊ดบนเข้าพร้อมกันในงวดนี้นะครับผมก็ เออมันก็จะเป็นโตนสองแปดนั่นเองนะครับผมสองแปด สอง เก้านะครับผม ซึ่งมันเข้ากับของแอดนาไหมแอดนาก็ให้สองกับสามมาตัวหนึ่งนะก็คืออันนี้ก็คือเน้นสองเลยนะครับผมทำให้น่าสนใจมากเหมือนกันนะครับแอนก็คิดว่า เออ น่าสนใจน่าน่าจะตามเหมือนกันนะครับผมยังไงก็น่าจะกันไว้เนาะ สองคลิปนี้ก็เป็นสั้นๆแล้วกันนะครับครับคู่โต๊ดบนนะครับเพื่อเอามาเน้นว่าอันนี้นะคู่โต๊ดบนนะให้ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ